สวัสดีครับผมกายครับปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่บริษัทสายการบินครับผมก่อนหน้านี้ครับก่อนที่มาจัดฟันเนี่ยผมจะมีปัญหาในเรื่องของการขบฟันระหว่างฟันหน้าทั้งฟันบนฟันล่างครับก็จะค่อนข้างยากนิดนึงในเรื่องของการเคี้ยวอาหารเป็นสิ่งที่คุณหมอเนี่ยก็ก็พอยเข้ามาว่าเออตรงนี้ถ้าเกิดไม่แก้ไขเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในระยะยาวได้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆผมได้มีโอกาสจัดฟันมาก่อนจากจากจากที่อื่นนะก็เป็นการจัดฟันแบบที่ทั่วไปแหละแต่ก็ product เหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการที่จะให้การจัดฟันเนี่ย complete ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับตัวผมเองเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ไม่อยากที่จะใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับก็เลยไปศึกษาข้อมูลแล้วก็เผอิญได้รู้จักคุณหมอนรันท่านก็แนะนำว่ามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งก็คือตัว Brava เนี่ยซึ่ง efficiency แล้วก็ระยะเวลาในการจัดฟันเนี่ยจะสั้นลงแต่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับทาง Dentajoy และคุณหมอนรันแล้วก็มาลองติดตั้งเครื่องนี้ดูใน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 การจัดฟันของผมครับต้องต้องบอกว่าผลลัพธ์ของ Brava เป็นอะไรที่น่าตกใจมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่อย่างที่แจ้งคือว่าผมเคยจัดฟันแบบอื่นๆทั่วไปค่อนข้างใช้ระยะเวลานานแล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกบ่อยแต่ Brava เนี่ยคือใส่ครั้งเดียวแล้วจบเจอคุณหมออีกทีคือวันที่ถอดถอดออกเลยและระยะเวลาเนี่ยมันจะเห็นผลได้อย่างชัดเจนครับเฮ้ยเดือนแรกสภาพเราเป็นยังไงพอเข้าเดือนที่สามเนี่ยฟันข้างหน้าของผมเนี่ยมันขบกับฟันล่างได้อย่างชัดเจนละแล้วก็ตัวฟันกรามข้างในเริ่มมีการหมุนจากภาพที่คุณหมอได้เอามาโชว์ให้เราดูนะครับก็ค่อนข้าง efficiency แล้วก็ effective มากครับสำหรับ product ตัวนี้นะครับและที่สำคัญก็คือว่ามันร่นระยะเวลาในการจัดฟันได้เร็วขึ้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเราก็จะไม่มีใครเห็นแล้วว่าเราใส่เหรียญฟันเพราะมันอยู่ข้างในนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างส่งผลลัพธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและดีมากๆกับตัวผมครับจริงๆเนี่ยที่ผมคุยคุยกับทาง Dentajoy ไว้เนี่ยวาง tentative line ไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนซึ่งก็ค่อนข้างเร็วมากโดยวันนี้เนี่ยผ่านมาแล้วประมาณสามเดือนกว่าๆจะเข้าเดือนที่สี่ ก็โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยเราเป็นคนใส่เรายังรู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากฟันข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดกว่าเพราะว่าเราเราแปรงฟันแล้วเราจะเห็นใช่ไหมแต่ฟันข้างในเนี่ยทั้งในเรื่องของการหมุนตัวของฟันกรามในเรื่องของการปรับการเลื่อนของตัวฟันก็ค่อนข้างรวดเร็วครับผมว่าตอนนี้อะไรที่มันรวดเร็วแล้วก็สะดวกมีประสิทธิภาพเนี่ยน่าจะเป็นช้อยที่ดีสำหรับในการจัดฟันครับผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับว่าสำหรับการจัดฟัน Brava เนี่ยถ้าหลายท่านที่เคยจัดฟันในรูปแบบอื่นๆมาเนี่ยแล้วรู้สึกว่า ทำไมยังไม่เสร็จสักทีทำไมถึงใช้เวลานานผมว่าลอง ลองมีโอกาสมาคุยกับทางคุณหมอหรือว่าทาง Dentajoy ผู้ที่ให้บริการในเรื่องในในการจัดฟัน Brava เนี่ยแล้วลอง explore ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณต้องการ efficiency คุณต้องการความรวดเร็วในการจัดฟันเนี่ยผมว่า Brava เนี่ยเป็น choice ที่ดีเป็น choice choice หนึ่งเลยสำหรับผู้ที่สนใจครับหรือใครก็ตามที่อยากที่จะร่นระยะเวลาแล้วก็ต้องการประสิทธิภาพในการจัดฟันครับผม